เมืองลพบุรีท่านจำเริญสละชีพครับ ครับและนี่ก็คือพิธีเปิดที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ มีทั้งแสงสีเสียงและดอกไม้ไฟเป็นจำนวนมากครับ
ขอต้อนรับนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่สวนสวรรค์วังพระนารายณ์ค่ะ
ครับผมก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับในวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ และนี่ก็คือสวนสวรรค์วังพระนารายณ์โดยเทศบาลเมืองลพบุรีครับ
โอ้แม่สวยมากเลยแม่ อลังการมากเลยวันปีเนี้ย
ครับผม
ความกรุณาขอความร่วมมือทุกท่านหลีกเลี่ยงการนั่ง การยืน หรือการเหยียบย่ำในบริเวณแปลงดอกไม้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยรักษาให้สวนสวรรค์วังนารายณ์ยังคงสวยงามสดใส พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดช่วงการจัดงานครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ2ชุดการแสดง อันสวยงามตระการตานั่นเองครับผม
ค่ะก็อิ่มตากันไปเลยนะคะสำหรับการแสดงสองชุดนี้นะคะ
ครับผม
นั่นก็คือรำฟ้อนแคนนะคะอันนี้ก็จะเป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างภาคอะไรคะ
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
ครับผม
แล้วก็ภาคอีสานนะคะเป็นการผสมผสานลีลาฟ้อนภาคเหนือและภาคอีสานเข้ากับนาฏศิลป์นั่นเองค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ
ครับผม ครับ
และอีกชุดหนึ่งนะคะเมื่อกี้นี้เอ๊ะเรา ครูอ้ำคะ เดี๋ยวจะมีพิธีเปิดนะคะ หลังก่อนที่เราจะมีการรับชมแสงเสียงกันในค่ำคืนนี้นะคะ เนื่องจากว่าค่ำคืนนี้เป็นการจัดงานนะคะแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะประจำปี 2569 เป็นค่ำคืนแรกค่ะตอนนี้ก็จะจัดเตรียมเวทีกันสักนิดนึงนะคะแต่การแสดงยังไม่หมดนะคะ ค่ะ สำหรับการแสดงแสงเสียงนะคะในปีนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงนะคะที่ประกอบไปด้วย4องค์ด้วยกันนะคะ
ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ญาติแฟนเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกต่างซ่อนเซ็น แม้ที่นั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
จริงๆต้องไม่ย้อนนะนี่เดินย้อนไงมันก็เลยสวนกัน สวยมากเลยดอก
อันนี้กำลังจะบาน บานเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวดูเสร็จแล้วกลับบ้านนะ
ก็มีอย่างนี้นะ
มีทุกปีอย่างเงี้ย แม่กระต่าย
อ๋อนี้สุดแล้วหนูถ้าเราเดินไปนู่นเราก็ต้องถ่ายรูปเราไม่ถ่ายรูปเราก็ออก
อ่ะไปกลับแม่ หนุมานเลยนะ
โอ้โหหนุมานกับเบญจกายนางเบญจกาย
อยู่ในวรรณคดีใช่ไหม
เออหนูไปดูใน วรรณคดีจะมี
เออโผล่มาทางนี้เนี่ยแม่ แม่เขาเต้นกันนะเนี่ยแม่ แม่เขาถ่ายรูปเต้นนั่นน่ะ เอาลงโซเชียลมั้ง แม่ไม่เจอพี่แซมเนาะ พี่แซมคงไม่มาแล้วแม่ แม่เป็นตา
มันไม่ดีเศรษฐกิจมันไม่ดีลูกขายไม่ได้อะไรก็ไม่มาในกลุ่ม
พี่แซมเหรอ
กลุ่มขายทีเออ
แม่ร้านไม่เดินมานี่แล้วแม่
หน้าแม่จะมากินมันฝรั่งทอด คลุกผงอะมันสด
อืม
มันไม่กินแล้ว
แม่รถไฟ
เดี๋ยวหน้ามากินใหม่
แม่รถไฟเนี่ยมีวูดด้วย
นี่ไงตาขายพัดอยู่เนี่ย
อืมแม่ไม่เห็น
ดีนะมีที่จอดรถนะหนูเนาะไม่ต้องเสียเงิน
อืม